น้อยคนจะรู้เป็นลูกนักการเมืองคฤหาสน์เจนิส เจณิตา มั่นหน้าจนโดนปลดถูกจับตาซุ่มรักนักร้องดังเรียกว่าเป็นสาวสวยดีกรีลูกสาวนักการเมืองเลยทีเดียวสำหรับเจนิส เจณิสตา ลูกสาวคนสวยของคุณแม่กรณิศ งามสุคนธ์รัตนา จากพรรคพลังประชารัฐที่นอกจากจะสวยเธอยังเรียกว่าเป็นนักธุรกิจสาวที่มีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองอีกด้วยนะความสวยของเธอเรียกว่าโดดเด่นมาตั้งแต่เป็นนักเรียนมัธยมโดยเธอถูกจัดอันดับเป็นดาวโรงเรียนเพราะความมั่นคิดว่าเก่งถูกผู้กำกับปลดกลางอากาศเพราะชื่อเสียงเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวงานนี้เลยทำให้เจนิส เจณิตามั่นใจในตัวเองไม่น้อยว่าตนเองเก่งและยิ่งมั่นใจเมื่อถูกจิ้มให้เล่นละครโดยไม่ต้องแคสบท แต่สุดท้ายเพราะความมั่นนั้นกลับทำให้เจนิสรู้ตัวดีว่าต้องพัฒนาฝีมืออีกมากภาพหวานเที่ยวทะเลด้วยกันแฟนๆสงสัยแห่จิ้นกันหนักมากมอริสลงภาพออกทริปเที่ยวทะเลกับเจนิสภาพหวานๆทำเอาแฟนๆได้กลิ่นความรักฟุ้งมาเลยหลายคนสงสัยกันเลยทีเดียวดูคล้ายจะเป็นหวานใจของกันและกันอีกด้วยก็ไม่รู้ว่านี่ก็ไม่รู้ว่านี่จะเป็นเพียงการเกี่ยวก้อยมาทำงานด้วยกันหรือจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่ายังไงก็ต้องรอติดตามนะคะ